ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลหัวโพ ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลหัวโพ ดำเนินการจัดตั้งขึ้นตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการดำเนินงานศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน พ.ศ. 2551 โดยเป็นเครือข่ายภาคประชาชนที่รวมตัวกันและสร้างพลังในการทำงานร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ในการบริหารจัดการสังคม พัฒนาชุมชน และท้องถิ่น โดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. เพื่อเป็นศูนย์กลางในการประสานงานทำงานขององค์การชุมชนและเครือข่ายให้สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลกัน 2. เพื่อรวมพลังเครือข่ายองค์กรชุมชนในการแก้ไขปัญหาและการจัดการพัฒนาชุมชน เพื่อนำไปสู่การเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน 3. เพื่อเป็นเครือข่ายองค์กรภาคประชาชนที่ทำงานร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนระดับตำบลหัวโพ มีภารกิจดังนี้ 1. สนับสนุนกระบวนการจัดทำระบบฐานข้อมูล 2. บูรณาการการจัดทำแผนชุมชนระดับตำบล ประสานแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแผนพัฒนาจังหวัด 3. ประสานงานระหว่างองค์การชุมชนในการดำเนินงานตามแผนงานและกิจกรรม 4. ประสานงานและสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตย 5. สนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการส่งเสริมธรรมาภิบาล การป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ 6. ประสานงานและสนับสนุนการดำเนินงานตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 7. สนับสนุนให้มีกองทุนและสวัสดิการในชุมชน 8. ส่งเสริมและประสานให้มีการจัดการความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น การอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม 9. สนับสนุนและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของสังคม การยุติความขัดแย้งในชุมชน การรักษาความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงของประเทศ เพื่อให้เกิดความอยู่เย็นเป็นสุข ความสมานฉันท์ 10. ประสานงานและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 11 ประสานงานและสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ การบำรุงรักษา การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 12 ประสานงานกับหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชนในการดำเนินกิจการของศอช. 13 ส่งเสริมและดำเนินการอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม